ซุปมะเขือ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกท่านเป็นทางการจ้ามาเด้อกินข้าวไว้ล้างปาก อยากกินแตงโมเมื่อวานนี่ไปหาซื้อแตงโมอุ้ยได้อยู่ แต่มันยังไม่มีลูกใหญ่ๆมันมีแต่มีแต่ลูกแตงโมเล็กๆเอาไว้กินล้างปาก มาเด้อจ้าซุปมะเขือ ปั้นแน่นๆ <laughs> คุย มือใส่มือเอามาจ้าบ่เบาหลายใหญ่ห่างกิน ครับ นี่ พริกหวาน แต่ว่าจืดๆแบบนี้น่ะเผ็ดอยู่เด้ มันบักพริกดิบ อยู่บ้านกับมีโล ไปย่างมาไปไปย่างข้างนอกมากับมีโลก็เลย ไม่เคยเห็นใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าแบบนี้ <laughs> อืม อันนี้เป็น หมากกระเจี๊ยบ อืมซุปบักเขือนี่สาวเลยบ่ได้กินมา อุ้ยเกือบยี่สิบปีเลยเพราะว่า เอาตรงๆสาวเลยกินกินซุปบักเขือสมัยก่อนน่ะ ถ้ากินซุปบักเขือแล้วสาวเลยจะปวดท้อง ใส่เนื้อปลา เนื้อปลาหลายมันก็เลยเป็นจั่งซี้ อืม ตอนนั้นกินซุปบักมี่มันบ่ปวดท้องไง ซุปซุปหน่อไม้มันบ่ปวดท้องก็เลยว่าเออเดี๋ยวซุปมะเขือกินมึงมะเขือซื้อมาว่าสิเฮ็ด อั่น แกงเขียวหวานอวสานแกงเขียวหวานบ่ต้องกินแล้วมันบ่มักบ่มักของอะบ่แม่นบ่มักกินที่มันมีกะทิ แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นโรคกระเพาะไงแล้วมันกินบ่ได้แต่ทุกมื้อนี้โรคกระเพาะบ่เห็นถามหาเลย มาเด้อจ้ะพี่ๆทุกคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวเลยนะเด้อกดไลค์กด love ให้สาวเลยฮักแล้วก็ฮักโดนๆนะ รักน้อยๆฮักนานๆเด้